สิมาเก็บผักอีกแล้ว โดงามขนาด เบิ่งดูพี่น้อง งามขนาดเลย โอ้ย สิตัด ตัด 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 โดผักกาดขจร โอ้ย งามเป็นตะลวกแซ่บขนาดเลย พูดอะ <laughs> บ่ได้ตัดสองมื้อ งามคัก หวานติดธุระ บ่ได้มาหดน้ำ เหี่ยวแตบแตงตอนแลง ติดตอนเช้า หนีบ หนีบ หนีบเอาเลย โดสูงแล้ว สูงหลายก็แข็ง คันสูงมานำก็แข็ง เป็นแก่ เขาเอิ้นมันแก่นั่นล่ะ โอ้ งาม งามดีขนาด ตรงวันนี้ เห็นบ่พี่น้อง งามดีขนาดเลย งาม พู้นล่ะ <laughs> เอ้ย เก็บบ่ทันแล้วซ้ำ ยังอีกแปลงนี่อีก แปลงนี้เด็ดอีกอยู่เนี่ย เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สิได้เก็บบาดนี้ ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผักงามๆ กินแซ่บๆ